ร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูก
ครับผมก็มางาน A Sense of Thai นะครับที่ Central Embassy ครับก็จัดร่วมกับทททนะครับก็เป็นการ celebrate สงกรานต์แบบรูปแบบใหม่ครับผมก็มีที่ให้ถ่ายรูปชิคๆแล้วก็มีโรงแรมต่างๆ ให้เราเลือกแบบว่าเลือกแพ็กเกจไปท่องเที่ยวได้ด้วยครับผม
เมื่อกี้มีสามสี่ชั้นเลยตะเวนดูมาทั่วเลยอิน
ใช่ครับใช่ก็จะเริ่มจากที่ชั้นล่างครับผมก็จะมีทั้งร้านอาหารไทยมีทั้งที่ให้ถ่ายรูปต่างๆนะครับแล้วก็ตามชั้นต่างๆของที่ Central Embassy เนี่ยก็จะมีร้านแล้วก็โรงแรมมาออกบูธด้วยนะครับก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับ
เป็นไงฮะเมื่อกี้มันมีมุมสวยๆถ่ายรูปด้วย
เยอะฮะ
แต่ละที่เออเป็น
ใช่ครับก็จะมีมุมที่แบบว่าถ่ายกับตุงภาคเหนือครับผมแล้วก็จะมีร่มทางภาคเหนือก็อยู่หน้าห้างก็มีครับผม
เออ แต่รูปแบบมันจะไม่เชยเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่ใช่มันจะเป็นอะไรที่ลง ไอ จี ได้ครับผมก็แบบว่าใครที่เป็นสายแบบว่าสายโพสสายคาเฟ่ก็มาที่นี่ได้เหมือนกันครับ
เออ เออ อ่ะเอ็นฝากงานหน่อยลูก
ครับผมก็ฝากงานโอเคครับ
เออฝากงาน
ครับผมก็ขอฝากงาน A Sense of Thai นะครับที่ Central Embassy ครับมีตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปดอ่าสิบแปด เมษายนนี้นะครับ
ไม่เจอกันนานเลยไม่ได้เจอหน้าสื่อกันนานมากหาย
นานนะ
เออ
หน้าสื่อไปทำอะไรมาบ้างครับ
สองน่ากลัวมากเลย
เออ
<laughs> ก็ไป
หายไปนานแค่ไหนกับการ
รีวิว รีวิวชีวิตหน่อย
ห่างหายจากอีเวนต์
ครับผม ครับตอนนี้หลักๆสองปีที่ทำคือทำทำร้านขนมครับผมน่าจะพอรู้กันว่าแล้ว Holiday Pastry ครับใช่ไม่ได้เข้างานเรื่องจริงเรื่องจริง
อ่า เป็นไงบ้างเอาเข้าธุรกิจก่อนก็ได้
ก็ ก็ทำทำขนมแล้วก็ที่ผ่านมาก็จะมีไปออกบูธบ้างครับแล้วแล้วเราเป็นเราเป็นคนทำเองเยอะไงฮะเราก็จะมีไปจัดบูธเองอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดือนหน้าก็จะเปิดหน้าร้านแล้วด้วยครับ
แสดงว่าที่ทำออนไลน์มาทั้งไอ้ที่ทำออนไลน์มาทั้งหมดอะมันตอบมีกระแสตอบรับดีมาก
ใช่ ก็ค่อนข้างดีครับก็จะมีลูกค้าแบบว่าลูกค้าประจำอย่างเงี้ยตอนนี้ตอนนี้ล่าสุดเรามีลูกค้าเขมรเยอะด้วยครับ
เออ
ใช่
แล้วพอเปิดหน้าร้านทำเลอะไรเล็งไว้ที่ไหนยังไงอิน
อยู่เจริญนครซอยสิบนะฮะตรงข้ามกับอ่าห้างดังห้างหนึ่ง
เออ
<laughs> ครับผมก็เข้าไปสู่ซอยขวามือครับชื่อ The Holiday ครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวอัปเดตผ่าน ไอ จี ให้ดูครับ
ลงทุนเยอะไหมฮะกับการเปิดหน้าร้านเนี่ยเพราะว่าพอธุรกิจพอเปิดหน้าร้านแล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น
ก็ ก็เยอะกว่าที่คิดครับตอนแรกคิดว่าจะเอารายได้จากที่ขายออนไลน์นี่แหละมาเปิดหน้าร้านแต่พอทำไปทำมาด้วยความใจรักว่าเป็นร้านเราเองเนี่ยเราก็ค่อยๆเติมนิดแต่งหน่อยตอนนี้ก็เริ่มแบบบานปลายเล็กน้อยครับผม
บานปลายไปเยอะไหมคะอิน
เล็กน้อยเล็กหน่อยครับนิดหน่อยครับ
เออก็ยังอยู่ในภูมิได้
คุ้มได้ครับผม
แต่อย่างสินค้าในร้านขนมอะไรเนี่ยอินก็ได้ข่าวอินเป็นคนออก
ใช่ครับใช่
เออทำสูตรของอินเองอะไรลงมือทำเองอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ก็จะมีบางขนมบางอย่างที่ขายอยู่แล้วใน Holiday Pastry ที่เป็นออนไลน์ครับ แล้วก็จะมีขนมที่เราคิดขึ้นมาใหม่สำหรับเมนูหน้าร้านด้วย
ช่วงสงกรานต์นี้จะมีเมนูอะไรใหม่ๆออกมาอีกไหม
สงกรานต์ก็จะมีอ่าขายของเลย <laughs> เปิดก็สงกรานต์นะครับก็ Holiday Pastry ก็จะออกเป็นเมนูลายของผลไม้หมดเลยครับก็จะเป็นผลไม้ไทยพวกทุเรียนพวกมะม่วงน้ำดอกไม้อะไรเงี้ยก็จะเอามาทำเป็นเค้กครับผม
เตรียมตัวกับการรับลูกค้าไงบ้างครับช่วงสงกรานต์เป็นช่วงเทศกาลคนต้องเยอะค่ะ
ก็ช่วงนี้กำลัง scout อ่าพนักงานอยู่ครับผมก็จริงๆกำลังหาอยู่เลยครับ ถ้าเกิดใครอยากมาสมัครงานก็มาสมัครกับอินได้นะฮะ
ทีนี้ทีนี้ทำทั้งหน้าร้านและทั้งออเดอร์จากออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้ยากขึ้นไหมอะการบริหารจัดการในอิน
ยากเหมือนกันครับ คือคือเราโตจากออนไลน์ เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการเราก็จะค่อนข้างแบบว่าเป็นออนไลน์เยอะ หรือว่า sizing ของขนมเราก็จะเป็นขายเป็นปอนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอมาเป็นหน้าร้านอย่างเงี้ยมันต้องขายเป็นจาน มันก็ต้องต้องมีแบบว่ามีน้องๆพนักงานที่เรารับเข้ามาเพิ่มแล้วก็ดูแลแบบเป็นจานอีกด้านหนึ่งก็จะแยกครัวกันเลยชัดเจนครับ
อย่างสต็อกนี่ถ้าเป็นออนไลน์เราจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเออมีสต็อกมีออเดอร์มาเท่าไหร่แต่พอเปิดหน้าร้านเนี่ยเราคาดเดาไม่ได้อันนี้จะทำให้เรายากขึ้นไหมในการบริหารจัดการ
ใช่ใช่แล้วให้เป็น pre-order ครับ ก็คิดเดาว่าน่าจะต้องเริ่มจากการกะเกณฑ์ก่อนครับ อาจจะเริ่มแบบว่าเออวันหนึงเราทำประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็ลองดูว่าลูกค้าเข้ามามากน้อยแค่ไหนก็ค่อยปรับตามเวลาไป
อืมกลัวเรากลัวขนมไม่เพียงพอไหมว่าลูกค้าแบบเยอะอย่างเงี้ย
ขอขอให้ไม่เพียงพอครับ
หน้าร้านก็เยอะออเดอร์ก็เยอะอะไรเงี้ย
เออ
ขอให้ออเดอร์เยอะไว้ก่อนไม่เป็นไรฮะ
อืมฝากร้านไหมค่ะอินค่ะ
ครับผมก็ขอฝากร้านนะครับ ไอ จี Holiday Pastry นะครับ แล้วก็ร้านคาเฟ่ชื่อ The Holiday นะครับ อยู่เจริญนครซอยสิบครับ
อืมยังไม่ได้เจอกันนานช่วงนี้ก็เที่ยวบ่อยนะคะ
บ่อยฮะ
เออ
ไม่ใช่เที่ยวอย่างเดียวขายของเก่งด้วย
เออ
<laughs> ครับผม
เออ
ยังไงช่วงนี้เที่ยวบ่อยมากขึ้นเพราะว่าละครเริ่ม
จริงจริงๆผมเที่ยวบ่อยอยู่แล้วครับ
ถ่ายเสร็จ
แต่ว่าช่วงนี้พอโควิดก็ไม่ได้ไปเมืองนอกก็เลยเที่ยวเมืองไทยเยอะ ก็จะเป็นแนวทะเลครับผมใช่ เมื่อวานก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันครับ
คนแซวว่าช่วงนี้ขายของเก่งมากเลยนะคะอินสาริน
อ่ะเอาเอาแค่หลังพอเอาหลังพอ
เออ
พอไปทะเลเราต้องถอดอะเนอะ
<laughs> มันก็มีบ้างครับผมมีบ้างครับ
อืม
ตอนนี้หุ่นเหินเป็นไงบ้างฮะ
ช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะผอมลงมาหน่อยครับ
เออ
ใช่คนช่วงนี้คนก็ทักเยอะว่าผอมลงมา
เออของมันลงมาเยอะไหมน้ำหนักลงมาเยอะไหม
ก็เยอะครับจากตอนผมเทียบตอนเปิดกล้องแล้วกันเนาะตอนเปิดคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับตอนแรกๆสักผมกำลังบิวขึ้นไปหกสิบเจ็ดเงี้ยตอนนี้เหลือหกสิบสองแล้วครับลงมาเยอะเหมือนกันครับใช่
แล้วตอนนี้ก็ยังซิกแพคก็ยังจะมีอยู่ยังพอหลงเหลือ
อ่ะหวังหวัง
ยังยังได้อยู่ไหม
อยู่ใช่ไหม
ว่า
เออ
ทีทีนี้เราต้องกลับไปฟิตใหม่เพราะน้ำหนักลงมาเยอะขนาดนี้ว่าหุ่น
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าในเอ่อตอนถ่ายคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับช่วงแรกๆที่แบบว่าต้องค่อนข้างโชว์เนื้อโชว์หนังนิดนึงก็ผ่านไปด้วยดีแล้วครับผมตอนนี้ก็เลยแบบว่ายังสบายๆอยู่
พอโชว์บ่อยขึ้นมีคนแซวเยอะมากเลยนะ
มีครับ
เออ
แซวคนคนไม่ได้แซวน้อยลงเลยครับ
เออ
ยังก็ยังคงเขินอยู่ครับผม
เออทำตัวไม่ถูกไหมว่าเป็นคนแซวเยอะอย่างเงี้ยอิน
ก็ก็นิดหน่อยฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูในละครก็ได้ครับ
อยากจะมีงานแบบว่าแนวสายสปอร์ตเข้ามาไหมอ่ะโชว์หุ่นโชว์กล้ามอะไรเงี้ย
อ่าไม่ต้องเยอะมาก <laughs> ก็ก็มีได้ครับแต่สมมติว่าถ้าเกิดแบบเราจะมีงานที่ต้องโชว์นิดหน่อยเราก็ต้องแบบว่าเตรียมพร้อมมีเวลานิดนึงใช่
เรามี limit ขนาดไหนในการที่จะรับงาน
โอ้
สไตล์
ก็ต้องดูเป็นงานๆไปแหละครับเอาที่เหมาะสมมากกว่า
อืมช่วงนี้ก็กลับมาปั้นหุ่นมาฟิตหุ่นเหมือนเดิมป้าหรือยังไง
ช่วงนี้ปั้นร้านก่อนครับช่วงนี้ปั้นร้านอยู่ครับเปิดสงกรานต์แล้วครับสงกรานต์
ปั้นร้านก่อน เออ กลัวจะผอมไปกว่านี้ไหม่อิน
กลัวกลัวเหมือนกันครับไม่อยากไม่อยากให้ผอมไปกว่านี้เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าอะไรเราไม่ค่อยสวย
เออ
อ่ะถามคุณมีปัญหาหน่อย
ครับผม
แฟนคลับรอลุ้นมากอยากดูเต็มที่แล้ว
คุณหมีปาฏิหาริย์ถ่ายทำไปสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับก็ก็พยายามเร่งถ่ายกันอยู่ครับ อาทิตย์หน้าแล้วก็ไปถ่ายที่เชียงใหม่กัน เจ็ดแปด วันเลยครับ
จาก step จาก
ใช่
step การถ่ายทำตั้งแต่เริ่มเปิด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 โปรเจกต์มาเนี่ยรู้สึกจะ delay ลงไปเยอะนะอิน
delay เหมือนกันครับ เพราะว่าด้วยโควิดด้วยก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราจำกัดคนเข้ากองครับผมก็ก็ค่อนข้างเยอะเลยอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้รู้เลยว่าป้าแจ๋วหรือว่าทีมงานอ่ะคือคือตั้งใจมากกับทุกฉากทุกซีนเลยคือวันหนึ่งเงี้ยสมมุติว่าเราวางไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีนอย่างเงี้ยเราถ่ายจริงๆแล้วได้สิบกว่าซีนนิดๆเองเพราะว่าเราแบบพยายามแบบให้ทุกซีนแบบว่าดีที่สุดจริงๆนะครับ
มันทำให้ล่าช้าลงมากไปกว่าเดิมไหมอิน
ก็ก็ล่าช้าลงเล็กน้อยครับผมแต่ว่ายังไงก็น่าจะได้ on ปีนี้อยู่แล้ว
อืม นักแสดงแต่ละคนว่าไงบ้างก็เต็มที่ใช่ไหม
ก็ก็เต็มที่ครับก็ก็เต็มที่แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ มีผมมีเอ่อพี่จ๊อบทัชพลครับผมมีตีมีเฟิร์สแล้วก็เอ่ออีกตัวสำคัญหนึ่งก็คือพี่อุ๋มอภาสิริครับผมก็ก็
เนี่ย
ก็น่าสนใจเพราะว่าเพราะทุกคนเต็มที่แล้วก็เป็นละครเกี่ยวกับครอบครัวด้วย
ป้าแจ๋วทำงานเออเรื่องที่แล้วพูดแล้ว
ฮะ
มันพี่จะถามว่าคือป้าแจ๋วทำงานเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดมากแต่ละฉากกว่าจะปั้นมาได้นี่บางทีใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยการทำงานทำให้เราแบบว่าเหนื่อยไหมกับการทำงานเรื่องนี้
ละเอียดครับละเอียด นานฮะ ไม่ไม่เหนื่อยแต่เราต้องทำการบ้านมาดีครับคือแบบว่าเราจะไม่มีเราห้ามมาอ่านบทหน้าเซตหรืออะไรเงี้ยเราควรจะแบบอ่านจากบ้านมาเลย
อืม
แล้วก็จำพื้นฐานให้ได้มาก่อน แล้วก็ค่อยมาปรับตัวละครหน้าเซตเอา
แผนในการ on air มันเลื่อนไปด้วยไหมอิน
เออมีเรื่องนิดหน่อยครับ แต่ว่ายังไงก็น่าจะเป็นปีนี้ครับผม
นี่ได้มีกระแสข่าวว่าการ on air นี่คือจะไปต่างประเทศด้วย
ใช่
worldwide ด้วยยังไงฮะ
ใช่ครับแต่แต่ยังพูดมากไม่ได้ผมก็ก็เอาเป็นว่านอกจากไทยแล้วเราก็จะมีแบบว่าไป
แผน
ทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลกเลยครับแล้วก็ ถ้าตอนนี้ที่รู้ก็คือแบบว่าเกือบจะทุกประเทศในเอเชียแล้วครับ
เตรียมตัวกับรับมือกับกระแสตอบรับยังไงบ้างคะอิน
ฮะ ก็จะฟิตร่างกายแล้วก็ออกอีเวนต์เยอะๆแล้วก็รับงานเยอะๆ
เที่ยวเยอะต้องกลับมาหาเงินเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอละครปุ๊บไม่เที่ยวแล้วครับผมอยู่อย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
เดี๋ยวพอละคร on air เดี๋ยวจะมีฐานแฟนคลับแบบต่างประเทศต่างชาติมากขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนตอนนี้ก็พอเริ่มมีบ้างครับพี่พี่จีนพี่ญี่ปุ่นเลยครับผม
ก็พร้อมที่เต็มที่เนาะ
เต็มที่ฮะ
เออ
นิดนึงจากแต่ข่าวก่อนหน้ากับ
การใช้ข่าวก่อนหน้านี้หน่อย
ครับผม
เออกับกับพีพี
กับ ความสัมพันธ์
เออ
ต่างๆที่คนแบบจับโยงว่าเรา
เอาคนไหนกันแน่ฮะ
พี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 
พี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 
เพื่อเอ่อพีพี
เออพีพีไง
อ่า
ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีอะไรเลยครับ
เออ สรุปว่าสถานะคือเป็นเราสนิทกัน
สนิทกันครับผมใช่
อืมเป็นเพื่อนกันเหรอหรือยังไง
เป็นเพื่อนกันครับผม
พีพีรู้จักกันมานานหรือยังอีก
นานมากแล้วครับเพราะว่าพีพีอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกับน้องสาวของเพื่อนสนิทผม
อืม
ฉะนั้นจะรู้จักตั้งแต่มัธยมแล้วครับเกินสิบปีแล้วครับใช่แค่ว่าตอนนั้นน้องยังไม่ได้เข้าวงการเฉย
อ๋อ
อืมก็เกือบเป็นเพื่อนในแก๊งเดียวกันเลยนะเนี่ย
อ๋อ
คือเป็นเพื่อนกันข้างๆอะไรใช้คำนี้ดีกว่าครับแล้วพอพอแบบว่าโตโตขึ้นมาอยู่ในวงการเดียวกันก็แบบรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วนะ
เออ คืออย่างก่อนหน้านี้เวลาเราไปเที่ยวด้วยกันหรือไปไหนกันเราก็ไปเป็นแก๊งอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับอิน
ใช่ครับคือเป็นแก๊งที่อยู่กันมาแบบเกินสิบปีแล้วครับ
เออเราตกใจไหมอยู่ๆเอ้าคนจับโยงเลย
เออโดนโยงโดนโยง
อืมผมโดนจับโยงกับทุกคนอยู่แล้ว
<laughs>
ครับผมก็ก็โอเคเฉยครับไม่ได้อะไรครับผม
อืมมีโอกาสได้คุยกับพีพีไหมกับเรื่องนี้
ไม่ไม่มีครับเจอก็ยังเจอกันนะแต่ก็ไม่ได้คุยเพราะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกันทั้งคู่ครับ
เออ
ให้กำลังใจเขาไม่กระแสเขามาแรงมากตอนนี้เพิ่งถึงได้รำด้วยล่าสุด
เออ
อ่ะอันไหนฮะ
กระแสกระแสซีรีส์เขาค่อนข้างมาแรง
อ๋อ อ๋อก็
แรงมีการแบบให้กำลังใจเขาไหม
อุ้ยดีใจแล้วก็ลุ้นแทนนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าภาคสองเขาก็จะออกมาเร็วๆนี้ด้วยก็ก็คอยติดตามอยู่แล้วผมก็ชอบแบบช่วย
อ่า
feed ช่วยทวิตเตอร์อยู่เหมือนกันครับ
เราต้อง speed ตัวเองมากขึ้นไหมเพราะว่าของเราก็ใกล้แล้วเหมือนกัน
ของผมก็ไม่น้อยหน้าครับคุณหมีปาฏิหาริย์ครับ
เออ ขายของแล้ว อายืนยันไม่มีอะไรเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่าฝากผลงานที่พี่ใจดีนะให้ติดตามกันได้ช่วงนี้
ครับก็ฝากละครคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับ on air ภายในปีนี้แน่นอนครับทางช่องสามกดสามสิบสามครับ
ร้านด้วยร้านของเราด้วย
อ๋อแล้วก็ร้านครับผมร้าน The Holiday ครับที่เจริญนครซอยสิบครับเปิดเดือนหน้าเดี๋ยวคอยอัปเดตผ่าน ไอ จี ให้ดูครับ